พอมพอมพอ
ปล่อยให้ไหล ไป
I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you.
สวัสดีครับนี่คือการ GameOnLineTv นะครับผมตังนะครับผมก็นี่จะมารีวิวด่านใหม่มันไม่เชิงว่าด่านใหม่ครับผมด่านเก่าอะไรนะครับซึ่งเป็นด่านของ สมัยค่ายเก่าเนาะแต่ว่าค่ายใหม่ Garena ก็ทันปะวะ Garena ตอนแรกอะ
ทัน
ทันเหมือนกันใช่ปะจำไม่ได้แล้วนะครับผมซึ่งด่านนี้เป็นด่านที่ พี่มอสเสียงใหม่บั๊กเยอะมากนะครับผมซึ่งตอนนี้ Garena เขาเลยได้ทำการเอาด่านนี้ออกไปเพื่อที่จะอะไรนะเขาเรียกอะไร ไปแก้บั๊กนะครับผมใช้เวลาแก้บั๊กนี่ 7K กี่ปีวะ2 ปีครึ่งเลยเหรอนะครับผม
ก็
โคตรนานนะครับใช้เวลาในการแก้บั๊กนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาลองบั๊กกันเล่นๆดูนะครับผมซึ่งสมัยก่อนนี่เวลาเราจะบั๊กใช่ไหมเราจะต้องใส่ฉายาพวกอะไรวะ3ขีดเนี่ย ฉายา3ขีดมันเป็นอะไรวะเพิ่มความสามารถในการกระโดดบวก2นะครับผม ไปลุยเลยดีกว่าไปมอสก็ นี่ถ้ามันแบบว่าแกะสลักเป็นหน้ากูมันด่านมันจะน่าเล่นกว่านี้เว้ยใช่อะ
บอกเลยเลิกเล่นอ่ะ
โอ้นี่มันแกะสลักเป็นหน้าอะไรไม่รู้อะเนี่ยมันต้องหน้ากูเว้ยแน่ โคตรเท่เอาผมกระโดดจุ๊กกู
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นครับ
บั๊กปิดไปแล้วอ่ะ
บั๊กปิดไปแล้วอะ
เนี่ยยิงตรงนี้ก็โดดขึ้นได้เนี่ยยิงตรงนี้โดด
โอ้ไม่ขึ้น นะครับผม
ไปไม่ได้ได้เลย
อ่ะไม่ขึ้นเอ้ยตามานั่งนี่ดินั่งนี่ดิ นั่งเนี้ยเออนั่งไว้นั่งไว้นั่งไว้ ยกขึ้นมาอีกยกขึ้นมาอีก เอ้ยไม่ขึ้นว่ะเยอะขึ้นมาอีกยกขึ้นมาอีก เออ ติดโอ้โหติดมึงอยู่เมื่อกี้เอาใหม่ใหม่ใหม่น่าจะได้วะ อีไม่ได้ว่ะอะไรวะตาเอาใหม่อะกระโดดนะคราวเนี้ย
ได้
เอ้ยมันแก้บั๊กอะ เอ้ยติด เอาติด เฮ้ยกระโดดตากระโดด เริ่มร้อนแล้วพอครับผมสรุปบั๊กไม่ได้นะผม สมัยก่อนนี่เรานี่ขึ้นไปยิงกันบนนี้แบบเมามันเลยนะผมไปเรามาดูรูจมูกของคนนี้กันโอ้โห รูจมูกหลุมอวกาศโคตรใหญ่
เฮ้ยพี่ตัง
อะ
รู้เปล่าข้างบนนะข้างบน
เฮ้ยตรงนี้ยังบั๊กได้อยู่ปะวะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้
จุกอ้อคือไม่ได้
ได้
นะครับผมตรงนี้ก็ไปไม่ได้เลยปกติก็ไปได้นะครับผม
เออว่ะ
ไปไม่ได้หมดเลยว่ะนี่จำได้ดีด่านนี้นะครับผมเพราะเป็นด่านที่ขวัญใจชาวไทยเด็กหัวเกรียนนะครับผมชอบเล่นนะครับ เวลาเราเล่นด่านนี้กันนี่เราจะนึกถึงอันดับแรกคือบั๊กไว้ก่อนเลย ไอ้ไม่ได้มายิงกันเลยเวลาเราเล่นด่านนี้นี่บั๊กอย่างเดียว
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงเข้าห้องมาอย่ายิง
นี่ จำได้เลยตาม step มันก็จะเดินนี่มันจะเดินบนนี้นะครับผม มันก็เดินบนนี้แล้วมันก็บั๊กไปนู่นโอ้โห
ไปนู่นแล้วก็เข้าไป
ตาม step นะครับไปเดี๋ยวเราไปเดินชมด่านดีกว่าแม่งบั๊กไม่ได้แล้วจังเลยด่านนี้
พี่ตัง
เอ้ยนี่เอ้ยบั๊กตรงเนี้ยบั๊กเนี้ยไอ้ต้าต่อตัวดิมาลองต่อตัวดิ
เฮ้ย
เฮ้ยใครบั๊กอะ
ไหนวะ
เกิดผมบอกใช่เหรอไอ้บุ๊กบั๊กได้แล้วเหรอ
ยัง
เออโดดเอ้ยอย่า ไอ้บุ๊กอยู่ไหนวะ โอ้โหตาย นั่งดีครับ
ทำไมขึ้นเสาเหล็กไม่ได้อะ
เอ้ยเกือบเอ้ยคือต่ออะไรกันแล้วแล้วไงต่อครับ กระโดดไปไหนอะ กระโดดไปไหนอะครับ
ไอ้เหี้ยติดพี่ตัง
เอ้ยขึ้นได้แล้วเย็ดแค่ บักแล้ว อ้าวตายฮะ อ้าวบักได้เหมือนเดิมครับผม เฮ้ยติด โอ้ติดโอ้ติด เฮ้ยบักได้เหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวเราจะล่วงไหนวะ บักได้ครับผมแต่อย่ายิงนะผมแนะนำนะครับเพราะว่าระบบตรวจจับโปรของ Garena นี่ รู้สึกไม่โคตรเสถียรเลย <laughs> ประชดนิดนึง นะครับผมก็ บักได้ว่ะ เออ จุกกู้ ไอ้กูเดินอยู่ทั่วแมปเนี่ยโอ้โหเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยว คิดถึงว่าไงอย่าเดินตรงนี้นะผมล่วงนะครับเพราะว่าความรู้สึกเคยชินจำได้ แต่ถ้าเราเดินตรงนี้เขาจะเห็นตัวเรานะผมจะพยายามอย่าเดินนะต้องเดินในซอกอย่างนี้ ไปบักได้ว่ะมันเท่ว่ะ เกมจะตรวจกูโปเนี่ย พยายามยิงคนนะผมถ้ายิงมันจะหลุดเลยเนี่ย โอเคครับระหว่างนี้เราบักได้แล้วนะครับผมก็เดินเล่นชมวิว เดินมาหาผมดิพี่มอส เดินมาแล้วเดินมาแล้วเอ้ยล่วงอะล่วงอะเดินนะล่วงอะ พี่สายยานี่มาเดสายยากระโดดสูงอะ ไอ้ตาเอ้ยเราเดินเว้ย เอ้ยลงไอ้นี่ยังไงวะลงหน้าคนอะเออลงหน้าคนสมัยก่อนอะ เดี๋ยวลงก่อนลงก่อนลงก่อน
ไหนพี่มอสลองผมขอลองบัก
ลงเอ้ยกูรู้แล้วเราต้องลงไปตรงนู้นเว้ยต้า นี่ เออแล้วไงต่อ เอ้ยไปได้ป่ะไปได้ป่ะไอ้ต้องเลยตรงเลยไอ้ยยิงไอ้ยิงโอ้พี่มอสไอ้ต้าต้าต้า ไอ้ต้าต้ามาต้า
ไปพี่เปิดดิพี่ตังเปิด
เนี่ยเดี๋ยวเดินตามเส้นนะเดินตามเส้นนะไอ้ยี่ล่วงไอ้สัตว์ บักครับจังหวะนี้คิดถึงด่าน เอา Garena ผิดพลาดนะครับ
โอ้ย มึงให้กูไปนั่งก่อน
เอาเหี้ยล่วงเอ้ย โอ้ไม่น่าเลยถ้าบักได้แล้วก็รู้ที่บักเยอะเลยคราวเนี้ย
บักได้ละเฮ้ยไปไหนอ่ะ
เฮ้ยก็จะขึ้นได้เย็ดแม่
เอ้ยไปแล้วเว้ย
ไอ้พี่ไปตรงไหนวะ
มาตรงนี้ได้ละทีนี้เราต้อง
บักเยอะ
มาตรงนี้ครับผมไอ้เหี้ยแม่งล่วงไอ้สัตว์ตรงนี้แม่งเดินไม่ได้แล้ว what the fuck What the fuck
อยู่นี่ข้างหน้า น่าจะขึ้นได้
ได้ฝั่งน้ำเงินได้วะเอ้ยได้เอ้ายังไม่ล่วงไอ้สัตว์
ไม่กด W อ่ะ
กดอยู่ เฮ้ยอย่าเพิ่งกระโดดมา
บักแล้วขึ้นไปตรงนี้มั้ง
กูติดใคร
โอ้ล่วงอีกแล้ว ตาเอาไหม
เดี๋ยวได้ปะ
เอ้ย โดดโดดโดดตาโดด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  เอ้ยติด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 ไอ้สัตว์ติด ติดแม่งติดว่ะเฮียไม่ได้ว่ะเอ้ยเกือบบินเกือบบิน ไปแล้วเว้ย เอ้ยไอ้ตาลองยิงดิหลุดจะหลุดปะวะ
ไม่เอาแล้ว
เอ้ยกูจะลองลงหน้าคนดูดิจะเร่งเด้งเปล่า
เออส่งหน่อยสโนแมน
ไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ได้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  เอออยู่ได้เห็นนะเห็นนะตา
เห็นละ หน้าคนเลย
ที่ไหนวะ
เนี่ยอยู่หน้า
ไอ้เหี้ย ไอ้อย่างนี้
เอ้ยกูอยู่ได้เว้ย เอ้ยจะล่วงเอ้ย
ควาย
นี่เห็นกูยิงก็เห็นกูยิงก็เอ้ยบักได้ว่ะ
โด
ข้างในมองออก
เอาออกมาแล้วไอสัตว์เอาไอ้เหี้ยไม่น่าออกเลย What the fuck เนี่ยนะค่อยๆลงนะไอ้ตาลงไปเด็ดลงไปเด็ดค่อยๆลงตรงแก้มอ่ะ
ลงไหน
ก็ลงไปเลยอ่ะลงแบบค่อยๆอ่ะ นี่อ่ะ
เหี้ยลงไปข้างล่าง
ลงมาเด็ดลงมาเด็ดเออ
มาเดี๋ยว
เอ็ดแค่ไงล่ะ
ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเล
เอาเหี้ยใครโดนอะ โคตรควายเลย
คิดว่าเข้าได้
เข้าได้ที่ไหนอ่ะ ไอ้ปลาควันนะปลาควัน
เข้าได้ก็
เข้าได้ก็โหดไปแล้ว
ไอ้ที่ขึ้นไปไหนอ่ะ
เอ้ยโดดโดดกันโดดกัน เผื่อไปที่อื่นได้
ไม่ได้หรอก
เอ้ย เอ้ยเดินลงเดินอีกนิดดิบุ๊กเดินขวาหน่อย
ขวาไหน เฮ้ย เฮ้ย
เอามึงไม่ตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่โดนเลยเหรอ
ไม่โดนเลยไม่โดนสักแตกเลยแล้ว
โอ้แสดงว่ามันอยู่ในบั๊กอะดิเอ้ยไม่จับกลุ่มอยู่ดิให้ไอ้ต้าอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงจมูก
เอ้ยตรงจมูกเอ้ยยิงเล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 ยจะหลุดวะวะดูดิ โอ้ยอยู่อย่างงี้ไม่หลุดหรอกต้ามึงต้องมาอยู่ข้างบนเว้ยลองยิงอะลองยิงก่อนอะลองยิงก่อนต้าลองยิงมาเลย
เฮ้ยนี่เรา
ยิงดิยิงดิอยู่นิ่งดิ
พอแล้วมั้งสองคนก็น่าจะนี่แล้วมั้งเห็นผลแล้วมั้ง
เอ้ยเอ้ยมันอยู่ตรงนี้ไงมันไม่หลุดหรอกไอ้เหี้ยไปบุ๊กไหนลองให้กูอยู่ข้างบนดิจะหลุดปะวะ
ลองมาหมด
เนี่ยกูอยู่กลางๆนะนี่เห็นกูว่าเห็นกูว่า
เห็นไอ้นี่เออลองยิงดูดิใช่
ไอ้สัตว์
Headshot. Double kill.
เฮ้ยหลุด
เอ้ยมากูยิงคิวสี่ไม่ตายวะ
น่าจะฟังแล้วหลุด
เอากูหลุดเหรอเอาเรียบร้อยตกเพราะข้อผิดพลาดในการใช้งานเกมกูนะ
งะ
<laughs> ไอสัตว์ถ้ากูโดนแบนนะ GM ไอ้เหี้ยตกเพราะข้อผิดพลาดในการใช้งานเกม กูนะ โอเคผมคลิปนี้ก็ต้องขอจบ การบั๊กด่านเฟสร็อคเพียงเท่านี้นะกันนะครับเพราะว่าด่านนี้ยังบั๊กได้อยู่นะผมก็ไปลองบั๊กเล่นกันดูนะผมใครที่มีจุดบั๊กเพิ่มอะไรก็แนะนำใต้คลิปได้ผมแต่เฟสร็อคผมรู้จุดบั๊กหมดแหละแต่ว่าคือตอนนี้มันบั๊กไม่ได้แล้วไงถ้าใครรู้เพิ่มนะผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะผมเดี๋ยวมาทำคลิปให้โอเคผมวันนี้ก็ขอบคุณน้องในแคนทุกคนด้วยกันนะครับวันนี้ เจอกันบ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะจ๊ะจุ๊บๆ